M6 ของ Onkyo นะครับ
ดอก12นิ้วครับ ตู้หนักข้างละประมาณ20กว่าโลได้มีล้อลากให้ สภาพตู้ประมาณ 90% ได้สภาพสวย อันนี้จะอยู่ 6,500 รวมส่งคู่นี้
6,500 รวมส่งนะครับคู่นี้
ครับผม แล้วฝั่งนี้ก็จะมี เป็นซับ มีหลายยี่ห้อนะตรงนี้ขึ้นเข้ามาจะเป็นตัวเล็กลงมาจากฝั่งโน้นหน่อย
เนี่ย
อย่างนี้จะเป็น Denon ทรงที่เป็นเตารีดดัมเบโนนี่
ครับ
มีคนถามหาอยู่ อันนี้คือใช้งานปกติตัวละ 2,500 รวมส่งนะเดนอนนะ
2,500 รวมส่งนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยยามาฮ่าMS W 50อ๋อ50ดอกตัวนี้จะอยู่6นิ้วครึ่ง ตัว 1,800 รวมส่งผมแจ้งก่อนนะว่าอันนี้สภาพไม่ค่อยสวย คือปกติถ้าสวยผมจะขายอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 รุ่นนี้นะแล้วก็
ครับ
จะมีมาเนี่ยเชียก ตัวละ 1,600 รวมส่งดอกจะยิงข้างหลังนู้น
ครับ
แล้วก็จะมีโซนี่จะอยู่ 2,200 แล้วก็ตัวนี้จะอยู่ 1,600 อันนี้ลองเข้ามาเอาลองเข้ามาฟังดูได้พวกนี้
ครับอันนี้เป็นซับนะครับ
แล้วก็จะมีอันนั้น อีก เป็นดอกเหลี่ยม full range
Sony full range นะครับ
ต่อกันเป็น ใครที่ชอบวินเทจ ตัวนี้จะอยู่คู่ละ800รวมส่งนะ
800รวมส่งนะครับไม่แพงนะครับ
ไม่แพง เสียงดีใช้ได้ครับ มีอันนี้มาตัวหนึ่ง center ของ
Center ของ JBL นะ
JBL
ครับ
ตัวนี้จะผลิตในเดนมาร์กนะรุ่นนี้
โอ้ใหญ่โอ้ใหญ่นะ อ๋อเขาต่อไว้
ได้ ทรงเขาจะเป็นอย่าง ไม่ได้เป็นตู้เหลี่ยมนะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเหลี่ยมมองโอ้โหทรงสวย
ทรงสวยเขาจะแหงนหน้าขึ้นนิดนึงเวลาเราใช้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ไม้สวยด้วยเป็นไม้เป็นโน อันนี้จะเป็นJBL XT i10 ตัวนี้จะ อยู่ข้างละ6โอห์มแต่ว่าวัตต์เขาอยู่ช่วงประมาณ80ถึง120หรือ160 ได้ถ้าเป็นพวก
อืม อืม
center วัตต์จะเยอะหน่อย
ครับ
อันเนี้ยผลิตในเดนมาร์กแท้ๆเลยนะตัวนี้
ของเดนมาร์กนะครับอันนี้
ครับผมอันนี้จะอยู่ตัวละ 4,900 บาทรวมส่งนะ
4,900รวมส่งนะ
หน้ากากมีครบ
ครับ
อันนี้ขายแล้ว
โอ้ขายไปเยอะแล้วนะครับ
ขายไปเยอะขายไปเยอะ <laughs> เนี่ยอันนี้ผมก็ขายรอส่งลูกค้า
ขายไปเยอะแล้วครับ
บางคนคือสั่งของผมอะ
เออ
ผมแพ็คของบางทีอาจจะช้าหน่อยนะ
ครับ
เพราะว่าผมแพ็คพวกนี้จะแพ็คหนาหน่อยแล้วก็บางทีลูกค้าสั่งของเยอะผมก็ส่งตามคิวอย่างนี้
อืม อันนี้น้องกล้องแพ็คเองด้วยไงครับ
ผมแพ็คเองครับพวกนี้ผมแพ็ค bubble ให้หนาหมดเลย
อ๋อ
คือบางทีอ่ะ3 ชิ้น4 ชิ้นอย่างเงี้ยบางทีผมแพ็คเป็นวันนะ
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวผมให้ดูเวลาผมแพ็คของผมจะแพ็คอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมให้ดู
เราต้องแพ็คแบบหนาเลยนะ
เนี่ยผมจะแพ็คไปอย่างนี้เลย
โอ้
ใช่มันจะใช้เวลาหน่อย
โอ้โห อืม
คือ เพราะว่าพวกนี้ผมบอกตรงถ้าผมแพ็คบางไปอย่างเงี้ยบางทีมันไปถึงลูกค้ามันจะมีปัญหาได้ก็เลยต้องแพ็คหนามันจะใช้เวลาแพ็คหน่อย
อืม อืม อืม
แต่ว่าของกับผมแพ็คเองทุกชิ้น
ครับจะได้ปลอดภัยนะ
ใช่ครับ
จะมั่นใจว่าไม่พังถึงก่อนถึงมือลูกค้านะ
ใช่ อย่างถ้าเป็นตู้หนักอย่างเงี้ยผมก็จะบอกลูกค้านะหรือว่าตัวแพงผมก็จะแยกส่งเป็นทีละข้างไปไม่รวมกันไป
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีพวก center เนี่ยมา
center นะครับ center เยอะเลย
ของยามาฮ่าของ Onkyo Onkyo ตัวล่างเป็นยามาฮ่าตัวดอกขาว
ครับตัวนี้เป็นยามาฮ่า
อันนี้ของ Onkyo
Onkyo นะครับ
สามตัวนะ อันนี้ตัวละ 2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับ
ครับลองเข้ามาดูในร้านได้ แล้วก็จะมี อันเนี้ยเข้ามาใหม่คู่หนึ่งเป็นทรงเตารีดเหมือนกันมีหน้ากากครบครับ
อ๋อทรงมันจะเป็นเหมือนเตารีดนะครับด้านข้างนะครับ
ของเลนนอนคู่ละ 1,800 รวมส่ง
1,800รวมส่งนะครับ เป็น tower นะ
แล้วก็จะมี เดี๋ยวนะมีฝั่งนี้อีก ของโซนี่มาครบชุดเลย5ตัว
อ๋อนี่เหรอ
หน้ากากเอาไปซักอยู่ฮะมีหน้ากากมา
นี่ครบชุดนะครับ
ชุดนี้อยู่เอาไป 2,900 รวมส่งพอ
อันนี้มันเป็นชุดใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เป็นชุดอันนี้
เนี่ย อ๋อแต่อันนี้เป็นชุด
จะแยกอันนี้ผมมาตั้งไว้เฉยเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นชุดเขา
อันนี้เป็นชุดนะครับ
เนี่ยอันนี้คือเป็นชุด เนี่ย5ตัว
ครับ
center ตัวหนึ่ง surround surround คู่หนึ่ง center ตัวหนึ่ง
center ตัวหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็ front คู่หนึ่ง
ครับ
2,900 รวมส่งพอ
2,900รวมส่งนะครับชุดนี้นะ
ครับ แล้วก็จะมี center ของ Denon จะเป็นสีไม้เป็นโนตัวเล็ก ใครเอาไปฟังในบ้านได้
ครับ
งานดีอย่างพวกนี้S ตัวนี้จะเป็น SCC 33 SG 6 โอห์ม80 วัตต์ถึง160 วัตต์วัตต์เยอะนะตัวนิดเดียว
ครับผม
อันนี้ 1,400 รวมส่งครับ
1,400รวมส่งนะครับ
ครับผม
center นะครับ
center ครับ พวกนี้ก็มี หลายตัวนะพวกนี้ต้องลองมาดูในร้าน
ครับ
อันนี้ก็ยังราคาเหมือนเดิมยังไม่ค่อย ยังไม่ได้กลับมาขึ้นยังอยู่ในช่วงโปรของเดือนนี้อยู่ถ้าหมดเดือนนี้ไปก็คือเป็นกลับมาราคาปกติละ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณยังไงราคา
เนี่ยของพวกเนี่ย มีหลายยี่ห้ออยู่ พวก Onkyo Denon เนี่ยพวกเนี่ย
เริ่มต้นประมาณยังไง
Onkyo มาเอาหน้าร้าน
ครับ
ถ้ามาเอาหน้าร้านกับส่งให้มันจะราคาต่างกันเดียวเอางี้กว่าผมราคารวมส่งให้มันจะมีตั้งแต่ 1,700 ถึง 2,000 ไม่เกินนี้
1,700 ถึง 2,000นะครับเนี่ยโอ้โหละ
ปกติมันจะเริ่ม 2,500 ไอ้
ครับ
2,000 ถึง 2,500
ครับ อันนี้1,700 ถึง 2,000
ใช่เนี่ยมีพวก Onkyo มีอะไรเนี่ยเยอะเลยต้องลองเข้ามาเลือกเอานะ
นี่ครับ
Onkyo เนี่ย
โอ้สวยๆนั่นเลยนะครับ
ใช่ครับเป็น bookshelf
นี่ครับ เป็นตู้ลำโพง bookshelf นะครับอันนี้
ครับแล้วก็จะมีอันนี้ก็ราคา 2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับ
มีหลายคู่ครับ ลองเข้ามาเลือก
โอ้โห
เข้ามาอะไรดูได้ครับ
ข้างบนนะครับ เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ตอนนี้ของก็มีมาประมาณนี้
ครับผมวันนี้ก็มามืดหน่อยน้องกล้อง
ถ้า ใครสนใจก็เข้ามาดูในร้านได้เพราะว่าของผมมีเข้าเรื่อยๆอยู่แล้วมียุโรปก็มีมาบ้างญี่ปุ่นก็มีมาตลอด
ครับผม บาง ครับผม
แต่ยุโรปเนี่ยอย่าง B&W พวกนี้ก็พอติดมา
ครับผม
แต่ว่าจะไปเร็วหน่อยคือของมันจะอัปเดตสินค้าเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่ามาจะไม่มีของให้ดู
ครับผมนะครับเต็มร้านเลยวันนี้นะครับน้องกล้อง
ใช่มาเยอะมาเยอะ
โอเคครับน้องกล้อง
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ